门前的桃树发新芽，那一年你还记？
เชฟครับ คุณเหลือเวลาอีกแค่ห้าสิบวินาทีสุดท้าย
มันทำยังไงมัน
คุณจะทำได้ไหมเชฟ
เอาขาวเอาขาวเออเบคอนเบคอน
ขาวขาวค่ะ เบคอนเบคอนเบคอน ทิปลูกค้าโมโหใหญ่แล้ว ทิป
กูกำลังอบพิซซ่าไอ้สัตว์กลัวพิซซ่าไม่อบมึงล้างจานหน่อยล้างจานหน่อย
ทิปตอบลูกค้าหน่อย ล้างจานหน่อย ล้างจานหน่อย
จานหน่อย
ล้างจานหน่อย ล้างจานหน่อย
เบคอนเบคอน
เบคอนหั่นแล้วหั่นแล้วหั่นแล้ว
ไปล้างจานมาล้างจานมา
ล้างจาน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 
เฮ้ยจานหมด ทำได้เลย
ได้ได้ได้ล้างอยู่ล้างอยู่กูล้างอยู่ มานี่มานี่นี่จานอยู่นี่จานอยู่นี่ ไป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  กูบอกแล้วร้านเราไม่ประสบปัญหาขาดคน กูบอกแล้วถ้าเอาคนมาล้างจานไม่ใช่กู
จานขอจานด้วย
กูล้างอยู่
เพื่อนนี้สุดท้ายเอาไป
เอาจานไป
ติดโต๊ะอ่ะ
เอาจานไป กูจะได้ไหมเนี่ยสามดาวอ่ะ ขาดทุนสี่สิบห้าหมายความว่าไงทิป
อุ้ยทิปร้อยยี่สิบห้า
โอ้โหทิปเยอะมากกว่ารายรับอีกเหรอ
รายรับร้อยยี่สิบห้า
โอ้ทิปสามร้อยเจ็ดสิบห้ามึงกับกูชาตินี้จะได้ไหม